โพงพางเครื่องมือประมงผิดกฎหมายที่ถูกปักอยู่ในร่องน้ำชั้นในของทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นร่องน้ำที่ต้องใช้ในการเดินเรือทุกชนิด ยังอยู่ครบทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ปาก จำนวน สิบสาม แถวค่ะ โพงพางอยู่ครบทั้งๆที่มีป้ายประกาศให้รื้อถอนภายในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ห้วงเวลาผ่านมาแล้วนะคะ มีประกาศจากสำนักงานประมงจังหวัดสงขลาที่สั่งให้ชะลอการรื้อถอนออกไปได้จนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ซึ่งก็ยืดระยะเวลาออกไปอีก สาม เดือน ชาวประมงที่ใช้เครื่องมือเหล่านี้ก็ยังคงรอความชัดเจนในการเจรจาเพื่อหาทางออกในระยะยาว ว่าถ้าหากรื้อโพงพางออกไปจะได้รับการเยียวยาหรือไม่ รวมไปถึงการประกอบอาชีพในระยะยาวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สำนักงานประมงจังหวัดสงขลายอมรับว่าทั้งโพงพาง อวนรุน ลอบพับได้ เป็นเครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมาย ทำลายพันธุ์สัตว์น้ำวัยอ่อน ซึ่งในทะเลสาบสงขลามีเครื่องมือเหล่านี้อยู่เป็นจำนวนมาก แต่แนวทางการอนุรักษ์เพื่อเพิ่มจำนวนสัตว์น้ำรอบทะเลสาบสงขลา ก็เกิดขึ้นได้กับความร่วมมือของชุมชน ทำฟาร์มทะเลภายใต้การบริหารจัดการของชุมชน จนทำให้ยังคงมีสัตว์น้ำให้ชาวประมงจับเพื่อการบริโภคได้ค่ะ
ถ้าเรามองเห็นทะเลสาบเราจะเห็นเครื่องมือค่อนข้างจะเยอะนะครับ คือถ้าปล่อยให้ให้ให้เขาเรียกล่าอย่างเดียวเนี่ยน่าจะไม่ไม่กี่ปีก็หมดนะครับ ทีนี้ทางกรมประมงและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคีเครือข่ายต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ได้ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่การฟื้นฟูทรัพยากรทะเลสาบที่เห็น เห็นในภาพนี่คือทะเลสาบที่จุดเขียวๆนี่คือฟาร์มทะเล แล้วก็ เป็นฟาร์มทะเลที่โดยชุมชนร่วมบริหารจัดการ
ที่ผ่านมาสำนักงานประมงจังหวัดสงขลาจับกุมชาวประมงที่ใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ปีที่ผ่านมาจับกุมอวนรุนได้ ห้า คดี ลอบพับหรือไอ้โง่ได้ ยี่สิบเก้า คดี ปีนี้จับได้แล้ว แปด คดี ซึ่งช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ก็จะนัดประชุมกันหลายฝ่าย เพื่อที่จะหาทางแก้ไขปัญหาที่เรื้อรังมานานค่ะ